ลงข้างล่าง ดึงหมอนของเพื่อนออกมาดึงหมอนของเพื่อนออกมานิดหน่อยที่รักขาเหยียดลงโอเค อ่ะ คลายคอ กดนวดคลายคอก่อน คลายคอก่อน ที่รักมานวดเพื่อนก่อนนวดคอให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวจะหักคอเพื่อนไม่ใช่หรอ อ่ะ คลายคลายคลายก่อนคลายจนถึงท้ายทอยเลยนะและจำไว้นะว่าเพื่อนเรามีอะไรนะมีก้อนตรงไหน จับดู ว่าเพื่อนของเราคอร้อนไหมคอร้อนเนี่ยก็แสดงว่าเพื่อนเรานอนดึกหรือว่าไม่ได้นอน นอนนะแต่นอนน้อยอ่ะโอเคต่อไปเรายืนขึ้นก่อนลุกขึ้น จับศีรษะเพื่อนขึ้นมาก่อน มือขวาไปด้านไหล่ซ้ายมือซ้ายไปไหล่ขวาเพื่อนอ่ะรอนะ อ่ะยืดขึ้นข้างบน ลงมาไปด้านขวา อ่ะลงมา
ไหลซ้ายไหลขวา
ไปด้านซ้ายอ่ะลงมา ไหล่ ลงมา ซ้าย ลงมาอีกทีนึง ขวา ลงมา ลง อ่ะลงมา
ไปฝึกเรียนฝึกอังกฤษแล้วเนี่ย
ซ้าย
ปลาย
อ่ะลงมา
ปีต้องไปอะไรนะ
เรียบร้อย วางศีรษะเพื่อนลงอย่างละมุนละม่อม อย่าทิ้งหัวเพื่อนเชียว เพื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือของตัวเอง มือซ้ายทำทีละสเต็ปสอดเข้าไปใต้ หางกะโหลกของเพื่อน มือขวาจับล็อกไว้ที่ปลายคาง แขนของเราจะขนานกับแก้มของเพื่อน อ่ะ เฉียงไป 45 องศาหมุนตัว ยืด ยืดก่อนนะคะยืดยืดให้สุด พอสุดแล้วเพื่อนไม่เกร็งเราก็ปั๊บเลย อ่ะ ต่อไปเคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือ มือขวาสอดเข้าไป โอเค โอเค มือขวาจับไปที่ท้ายทอยมือซ้ายจับไปที่ปลายคาง แขนของเราจะขนานกับแก้มของเพื่อนอ่ะยืดค่ะยืด
ที่ท้องเลยสบายสบาย
ยืด
นั่งย่อๆนั่งมาโก้
อ่ะคลายคอให้เพื่อนด้วยนะจ๊ะ เช็คดูว่าก้อนที่เราเจอหายไปยัง ต่อไปเป็นท่าอะไรนะ ต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย
สองข้างยัง
สองข้างแล้วค่ะ ต่อไปเป็นท่ากอด โฮกแบบนี้โฮก ทำให้เพื่อนหัวข้อ ของเพื่อนจับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เอาลงมาโอเคมือซ้ายจับไปที่ไหล่ มือขวาเกาะไปที่กระดูกสันหลังฝั่งตรงข้ามกดได้ทำเป็นไลท์ทำเป็นกดไลท์มือซ้ายผลัก ศอกของเพื่อนเข้าจักรแล ให้เพื่อนนอนตรงๆก่อนโน้มน้ำหนักตัวลงไปทิ้งน้ำหนักตัวลงไปครับ เลื่อนลงมาเลื่อนมือลงมานะไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ อีกทีนึง อ่ะต่อไป เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน ต่อไปนี้จะมีท่านั่งท่านอนหงายท่านอนคว่ำ แต่เราต้องเป็นทุกท่าเพราะเราจะจับฉลากกัน โอเค รอเพื่อนก่อน
คือชี้ให้พุ่งศีรษะเรากระดูกสันหลัง วางอย่างนี้
No, no. Like this. Okay. You look me, okay? Like this. And then like this. Like this.
ลองเลยลองพี่ทำเลย จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
นอนตะแคงให้เพื่อนนอนตะแคงเข้ามาหาเรา รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนให้ได้ก่อนที่รักเอาขาลงเอาขาลงขาไม่ลงมันก็ไม่ได้ เอาขาคนไข้ลงนิดนึง ขาคนไข้ตั้งใช่ มันยันอยู่มันก็กดไม่ลง ให้เพื่อนตะแคงมาค่ะให้เพื่อนตะแคงมา ปล่อยมือ ตะแคงตัวมาหาเราให้เพื่อนตะแคงตัวมาหาเราเราจะจับขาก่อน เอาขาปลายเท้า เอาท่าพอแล้วพี่ เพราะว่ามันทวนวันที่3เลยเมื่อวานนี้ก็ทวนไปแล้วรอบนึง เราใช้กำลังขาอีกที ใช้กำลังขาก่อน
ใช้กำลังขาแล้ว
ที่รักเอาใหม่ใช้กำลังขาก่อน ยกมา ใช้กำลังขา ยกมา ไม่ มีแรงมา อ้าวเช็ค อ้าวโอเคไม่มีแรง โอเค หันตะแคงมา ตะแคงหาคุณหมอมาอันดับแรกจับปลายเท้าก่อน ปลายเท้าจะตกลงเบาะนิดนึง จัดเข่าที่จัดเข่าที่งอลง อ่ะรอบที่สาม รอบที่สาม ดึงเปิดไหล่ดึงแขนเพื่อนขึ้นมาเปิดไหล่ล็อกแบบนี้เปิดไหล่ ให้เพื่อนจับล็อกข้อมือไว้มือซ้ายสอดเข้าไปใต้จักแร้ ขาด้านขวาทับขาเพื่อนที่งอข้างบน ศอกจะวางอยู่ตรงอะไรนะโซ่ตรงสะโพกเพื่อน บิดไปทางด้านขวานะ ยังไม่ทำอะไรเลยไม่ทำแล้ว บิดมาทางด้านขวา สอดเข้าไป เอาขาทับขานี่ของเพื่อนไว้ เอาหน้าขาเราทับหน้าไม่ค่ะเราหน้าขาทับหน้าขาโอเค แบบนี้ทีนี้เราบิดตัวน้ำหนักเราจะอยู่ตรงนี้บิดสะโพกบิดสะโพกเพื่อนโอเค เอาน้ำหนักตัวเราบิดไปด้วยเอาน้ำหนักทิ้งลงไป เนี่ยอะไรนะ แบบนี้ใช่ไหม สอดเข้าไป น้ำหนักตัวเราอยู่ตรงข้างบนเพื่อน เอาอย่างนี้ แล้วก็ มาอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นอีกขึ้นอีกน้ำหนักได้โอเค อ๋อแบบนี้เยี่ยมมากดูท่าตัวเองกว่า เช็คกำลังขาใครได้แล้วเช็คกำลังขาเพื่อนก่อน เอาข้างนี้สิ เอาข้างนี้เช็คกำลังขาเช็คกำลังขา โอ้แข็งแรงมาก โอ้โห ท่าที่เราทำเป็นไงมีกำลังไหม อ้าวย้ายตัวเองมาทางด้านนี้ เหมือนเดิมจัดขาก่อน เปิดไหล่
ตะแคงหายหมดครับ
เปิดไหล่อย่าลืมเปิดไหล่นะ วันนี้วันที่3นะ นอนหงาย ให้เพื่อนนอนหงาย เช็คกำลังขา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
แล้วก็พี่ก็ดัน
เดี๋ยวใหม่รอเพื่อนก่อน โอเค นี่น่ากดลงมาจุดที่ปลายเท้า อย่างนี้ ดึงปุ๊บ จับไว้ นี่สอดเข้าไปหน้าขาทับหน้าขาเขา มือไว้ตรงนี้ อันนี้ตัวผลักเฉยๆดันไม่ได้ลงน้ำหนัก ที่แขน ลงน้ำหนักที่ตัวด้านนี้เราก็บิด อย่างนี้ เห็นไหมเราก็บิดตัวมาทางด้านนี้ เสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงายนะ
โดดใส่ทั้งตัวเลย ไม่เป็นไรหรอก
นอนหงายให้เพื่อนนอนหงายใคร เสร็จแล้วเพื่อนนอนหงาย นอนหงายเพื่อเช็คกำลังขา โอเคมีแรงขึ้นไหมคะ โอเคกดกำลังขาแล้วเรียบร้อยกันหมดเนาะ พระอาจารย์คะเอาแขนต่อเลยไหม เพราะว่ามันหมดแล้วเหลือประมาณแขนเลย
โอ้มีอะไรได้เต็ม
พระอาจารย์คะจะให้นั่งหรือว่าเอาแขนเลยยาวเลย
เอาเข่าดีกว่าแขนเดินท่านั่ง
เอาเข่าก่อนเอาเข่า ทีนี้เราจะมาเช็คหัวเข่าอ้าวตั้งขึ้น เราจะเช็คเข่านะคะ ดันเข่าทั้งสองข้าง ดูสิคะว่าเพื่อนเราเป็นไง เข่าเป็นยังไงบ้าง กำเข่าเพื่อนไว้กดที่หัวเข่า แล้วลงขาเพื่อนเราลง โอเคติดมือลง ลงมาทีนี้ลงมา เราลงมาเสร็จแล้วมาที่เข่า เอามือสอดเข้าไปใต้เข่า มือซ้ายจับล็อกที่ข้อเท้า ดันไปก่อน ดันเข้าไป ถ้าผู้หญิงไม่มีแรงถ้าเพื่อนเราเป็นตัวใหญ่เราสามารถยกขาขึ้นมาดันเข้าไป ถีบแรงส่งไป อีกทีนึง แรงส่งเข้าไป โอเค มาต่อไป
เตรียมตัวนะไป
เราเช็คหัวเข่าเพื่อนดู ว่ามีปัญหาตรงไหน เช็คตรงกลางหัวเข่าเนี่ยค่ะเข่าด้านใน กดดูค่ะคลึงดูว่าเป็นยังไง มีไหมมีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่มีเคลื่อนลงมา ตรงน้ำเต้าตกดูตรงน้ำเต้าตกมีไหมเพื่อนมีปัญหาอะไรไหมจำไว้นะ สบายมาก ท่าแรกเช็คเข่าแล้วเราก็มา ทำท่าแรกกระตุกขา กระตุกขาทำท่าพร้อมกันรอเพื่อนก่อน ที่ล้างอยู่ฝั่งนี้โอเค1 2 3 1ดันไป 2 3หมุนเป็นครึ่งวงกลมลงมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หมุนเข้าหมุนเข้าก่อนแล้วก็ดึงลงมาหมุนเข้า แล้วก็ดึงลงมา หมุนขึ้นไปแล้วก็ดึงลงมา ทีนี้ผลักเข้าไปผลักเข้าไป ดึงลงมาผลักเข้าไป ครึ่งวงกลม ดึงลงมา ผลักเข้าไป ดึงลงมา มา ทีนี้ขึ้นมาล็อกข้อเท้าเพื่อนไว้ ล็อกข้อเท้าเพื่อนไว้ก่อน ล็อกข้อเท้าไว้แน่น มือของเราสอดเข้าไปใต้ ข้อพับ เขย่าดู มือของเราประสานกันนะคะใต้หัวเข่าเอามือของเพื่อนไว้ที่อก เอามือของเพื่อนไว้ที่อกนะเวลาเรากระตุกเดี๋ยวเขาบาดเจ็บโอเคถ้าเพื่อนเราไม่เก่งแล้วเราก็ตุกเข้าหาตัวเลย1 2 3โอเค อ่ะขึ้นมา
เล็กปิวเลยเลย
อ่ะ ลงมาที่ลงมานะคะจับขาของเพื่อนวางไว้ที่หน้าขาของเราเหมือนเมื่อวานนี้หนูไม่พูดรายละเอียดอะไรมากมายต้องจำที่รักขาซ้าย ขาซ้ายนะนั่งทับขาตัวเอง ทำเลข11ทำเลข11ไว้ที่หัวขาไอหัวเข่ารอเพื่อน ฮัลโหล ที่รัก yeah like this โอเค รอเพื่อนก่อน โอเค อ่ะทำเลข11ก่อนทำเลข11เขย่าเขย่าไม่ต้องกดนะแค่ประคอง1 2 3อีกที่1 2 3อ่ะข้างบน ข้างบนทับ1 2 3อีกที่1 2 3อ่ะต่อไปจุดน้ำเต้าตก1 2 3 1 2 3โอเค อ่ะข้างๆอีกรอบนึง1 2 3ข้างบน1 2 3ข้างล่าง1 2 3โอเค มาทีนี้ลงมา เราจะจับข้อเท้า เรามาดันเอามือซ้ายดันปลายเท้าเพื่อนขึ้น เราจะเห็นหลุมตรงอะไรนะเขาเรียกว่าไง ตรงข้อเท้า ตรงข้อเท้าใช้มือขวากดไว้ก่อน มือซ้ายกดตาม one two three four five six seven eight nine ten แล้วก็ slowly slowly take out โอเค มาใช้มือขวาจับไปที่ข้อเท้า มือซ้ายจับปลายเท้าพลิกออกไปจากตัวเราใช้เข่า ไปวางไว้ที่ใต้ตาตุ่ม เข่าขวาวางไว้ที่ใต้ตาตุ่มใช้มือซ้ายกระตุกปลายเท้าเข้าหาตัว1 2 3 1 2 3อ่ะจุดที่สองเลยตาตุ่มขึ้นมา หัวเข่าเลยตาตุ่มที่สอง หักปลายเท้าเข้ามา1 2 3 1 2 3อ่ะทีนี้เราเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือ เอาขาของเพื่อนวางลง ขยับขาด้านซ้ายของเพื่อนเข้ามาตรงกลางๆเบาะ มือซ้ายจับไว้ที่ข้อขา มือขวาจับไว้ที่ปลายเท้า เข่าซ้ายเอาขึ้นมา วางไว้ตรงเลยตาตุ่ม กระดกปลายเท้าเข้ามาหาเข่า1 2 3 1 2 3
ต้องไว้บนหลังเท้าสิ
ขอโทษที อันนี้เอาวางไว้บนหลังเท้า เอาขาทาบลงไปเลย เอาขาทาบลงไปเลยเอาขาทาบหัวเข่าขึ้นไปเอาขาอะไรนะทาบตรงหน้าแข้งอ่ะทับลงหน้าแข้ง
เสียงได้แต่ท่ายังไม่ได้
เอาขาทาบไว้ที่หัวเข่า แล้วก็กระตุกเข้าหาเรา1 2 3 1 2 3เมื่อวานนี้หนูทำกับแจ็คแบบนี้นะพระอาจารย์ ต่อไป เสร็จแล้วเอาขาเพื่อนขึ้นมา เราเขย่าเขย่า
หมอรถ
มาเขย่า
หมอรถหมอรถคนไข้มา
เขย่าเขย่าเขย่าแล้วหมุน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  ทีนี้ล็อกไว้เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน ดึงตั้งขาตั้งขางอขานิดหน่อยและดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัว ตรงนี้มา ดึงเข้าหาตัว
คายให้หน่อย
กระตุก ทีนี้นิ้วล็อกใช้นิ้วโป้งไอ้นิ้วชี้กับนิ้วกลางล็อกไว้ฝ่ามือด้านซ้ายดันมา หักนิ้วเท้าลงนิดหน่อยแล้วก็ดึงกระตุก นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราย้ายตัวขึ้นมาทางด้านซ้าย เช็คหัวเข่า เช็คหัวเข่าก่อนลืมไปลืมเช็คหัวเข่าดู พี่ลง เอาเข่าตั้งขึ้นเข่าตั้งขึ้นเช็คหัวเข่าดูทีนี้ว่ามันเท่ากันไหม เท่ากันไหม ขายืดขึ้นไหม ขายืดขึ้นไหมทั้งสองข้างเท่ากันไหมเราทำขาเพื่อนไม่เท่ากันแล้วทีนี้เราจะทั้งทำเดี๋ยวตำรวจจะจับเรา ทีนี้เรามาอยู่ทางด้านซ้าย มาอยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมเอามือสอดเข้าไปที่ใต้ข้อพับมาไป หนูไม่มีแรงแล้วหนูจะเอาเท้าขึ้นมาช่วย
ช้าเลย
อะไรนะ ช้าเลยเหรออาจารย์ แล้วต่อไป ดันขาขึ้นมา1 2 3ท่าที่สองกวาดเราขึ้นไปขึ้นวงกลมดันลงมา กวาดขึ้นไป ดึงลงมากวาดขึ้นไป ดึงลงมาทีนี้ผลักเข้าผลักเข้าไป แล้วก็ดึงลงมา ผลักเข้าไป ดึงลงมา ผลักเข้าไป ดึงลงมา เรียบร้อย เราขึ้นมาครอบ ไว้ ครอบไว้ เสร็จแล้ว เอามือครอบเข้าไป เอามือครอบเข้าไปใต้ขา เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าดูถ้าเเราไม่เก่งเราก็ดึงอย่าลืมเอามือเพื่อนไว้ที่หน้าท้อง เขย่าเขย่าดึงเข้าหาตัวนะ1 2 3โอเค ไป โอเค มา เอาเข่าขึ้นมานั่งข้างขาขึ้นมานั่ง เอามือเข้าไปเข้าที่หัวเข่าเป็นเลข 11แล้วก็เขย่า1 2 3ขึ้นข้างบน1 2 3ลงตรงจุดน้ำเต้าตก1 2 3อีกทีข้างหัวเข่า1 2 3บน1 2 3ข้างล่าง1 2 3ทีนี้เลื่อนตัวลงมา กดตรงหลุมของข้อเท้าด้านบน มือซ้ายกดทับลงไป1 2 3มาอยู่ที่ปลายเท้าค่ะมาอยู่ที่ปลายเท้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่อยๆปล่อย ล็อกเท้า มือซ้ายข้างล่างมือขวาด้านบนหมุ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 นเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเราก็ดึงกระตุกเข้าหาตัว มือซ้ายประสานมือขวาด้านบนหลังเท้า ยืดยืดยืดเสร็จแล้วก็กระตุก ทีนี้เราก็ มาดึงนิ้วเท้า นิ้วโป้งงุ้มลงนิดหน่อยแล้วก็ผลัก มือผลัก นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อย
มันก็เน้นมาตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อโอเค เมื่อกี้หนูลืมหนูข้ามจัดข้อเท้าไป จัดข้อเท้า จัดข้อเท้าเอามือซ้ายจับข้อเท้ามือขวาจับไปที่ปลายเท้าเอาเข่าซ้ายขึ้นมา ใต้ตะตุ่ม หักเข้ามา1 2 3 1 2 3เอาเข่าย้ายขึ้นมาเหนือตะตุ่มเหนือตะตุ่มนะคะ อีกที1 2 3 1 2 3ย้ายตัวขึ้นมา ย้ายตัวขึ้นมาขาลง เอาขาเพื่อนเอาไว้ตรงกลาง เอาเข่าด้านขวาทับไปตรงสันหน้าแข้งของเพื่อน เข่าของเราจะอยู่ตรงจุดหลุมพอดีใช้มือประกบกัน ใช้มือประกบกันแล้วก็ดึงปลายเท้าเข้าหาตัว1 2 3 1 2 3ที่รัก ขามาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายตัวมาอยู่ฝั่งนี้เอาขาเพื่อนลง เอาขาเพื่อนลง เอาเข่าขึ้นไปวางไว้ตรงหน้าแข้งของเพื่อนเข่าจะอยู่จุดบุ๋มอีกทีรอเพื่อน เอาเข่าจุดบุ๋มของเพื่อนแล้วก็เอามือประสานกันแล้วก็กระตุกเข้าหาตัว1 2 3 1 2 3เดี๋ยวนะ ท่านั่ง ถ้านั่งเลย ตะแคงไม่ใช่ตะแคงนั่งข้างนั่ง ถ้านั่งแบบไหนหย่อนลงไป เอาอย่า